เพลาท้าย Daihatsu S สองร้อย นะคะ จะส่งลูกค้านราธิวาสค่ะ เพลาท้ายเส้นนี้นะคะ เป็นเพลาท้าย S สองร้อย แบบคอยสปริงนะคะ ระยะห่างรูน็อตของเพลารุ่นนี้ค่ะ เป็นแบบสี่รูหนึ่งร้อยนะคะ ความกว้างของเพลารุ่นนี้เมื่อวัดจากด้านหลังแผงเบรกด้านนี้ไปจนถึงอีกหนึ่งด้านค่ะ จะกว้างอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะสำหรับเพลาท้ายนะคะ ด้านในของดุมเบรกทั้งสองข้างค่ะ จะมีผ้าเบรกแล้วก็แม่ปั๊มเบรกตามสภาพเก่าญี่ปุ่นติดไปให้นะคะ ลูกค้าสามารถไปเดินเบรกระบบน้ำมันนะคะ เพื่อใช้งานต่อได้ค่ะสำหรับลูกเฟืองนะคะ ทางร้านจะไม่ได้ถอดนับให้นะคะ ก่อนจะส่งทางร้านจะถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกจนหมดก่อนนะคะ ก่อนใช้งานรบกวนลูกค้าเติมน้ำมันเฟืองท้ายประมาณหนึ่งลิตรก่อนใช้นะคะ ตัวนี้เป็นแป้นฝั่งเพลานะคะ ทางร้านมัดยึดติดไปให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราหมุนให้ดูการทำงานของลูกเฟืองนะคะ ลูกเฟืองสามารถทำงานได้ปกติไม่มีติดขัดนะคะ เพลาท้าย Daihatsu S สองร้อย นะคะ เส้นนี้เป็นเพลาท้ายแบบใช้แหนบนะคะ ระยะห่างรูน็อตของเพลารุ่นนี้กึ่งกลางรูน็อตถึงกึ่งกลางรูน็อตเป็นแบบสี่รูหนึ่งร้อยค่ะสำหรับเพลาเส้นนี้นะคะ ทางร้านมัดยึดติดตัวแป้นฝั่งเพลาตัวนี้ไปให้แล้วนะคะ เป็นแบบสี่รูค่ะ ซึ่งใช้กับลูกเฟืองตรงนี้ได้พอดีนะคะสำหรับระยะของเพลากลางนะคะ ลูกค้าต้องไปตั้งตำแหน่งของเพลาตำแหน่งของเกียร์ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จึงจะวัดความยาวของเพลากลางตัดต่อความยาวเพลากลางที่เหมาะสมนะคะสำหรับเส้นนี้ค่ะเพลาท้ายมีสายเบรกมือกับญี่ปุ่นติดมาให้ตามสภาพแบบนี้นะคะ ทางร้านมัดยึดติดไปให้ค่ะ ด้านในของดุมเบรกทั้งสองข้างนะคะ มีผ้าเบรกแล้วก็แม่ปั๊มเบรกตามสภาพเก่าญี่ปุ่นติดมาให้นะคะ ลูกค้าสามารถเดินระบบเบรกน้ำมันใช้งานต่อได้เลยนะคะจำนวนของลูกเฟืองทางร้านจะไม่ได้ถอดนับให้นะคะ ก่อนจะส่งทางร้านถ่ายน้ำมันออกจนหมดก่อนนะคะรบกวนลูกค้าเติมน้ำมันเฟืองท้ายประมาณหนึ่งลิตรนะคะ ก่อนใช้งานค่ะ เดี๋ยวเราหมุนให้ดูการทำงานของลูกเฟืองนะคะ ลูกเฟืองสามารถทำงานได้ปกติไม่มีติดขัดนะคะ สภาพของเพลาเป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยผุนะคะ